ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางคร่างสอดแจ้งนะคะคุณผู้ชมขานะคะมื้อนี้นะคะขี่รถกายมากก็เลยมาเห็นต้นหางนกยูงค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ป๊าดทิโธงามบ่พี่น้องบ่ค่อยเห็นแล้วเด้ค่ะต้นหางนกยูงงามๆแบบนี้พี่น้องเอ้ยเอออัศจรรย์บ่ค่ะพุ่นเบิ่งอันทรงพุ่มของเพิ่นนะคะทรงพุ่มของเพิ่นแบบว่าตากออกกางออกนะคะเออเป็นต้นเดียวอยู่แบบว่าบริเวณสนามพี่พี่น้องเบิ่งพุ่นสนามหญ้ากว้างขวางคักพุ่นน่ะเพิ่นสิมีว่าทรงพุ่มที่แบบว่าตากออกกระจายออกแบบนี้ค่ะเออเป็นทรงพุ่มที่แบบว่าสวยงามค่ะเป็นทรงทรงบอนไซที่สวยงามพี่น้องพุ่นน่ะป๊าดพี่น้องเบิ่งสะอ่อนเด้ต้นบ่ใหญ่เด้อค่ะต้นเตี้ยๆค่ะแต่ว่าดอกก็งามค่ะดอกก็บานแดงดีแล้วก็ทรงพุ่มก็แบบว่ากระจายขยายแผ่ออกไปกว้างไกลคักเบิ่งพี่ให้เบิ่งดอกชัดๆพี่น้องงามคักบ่เก็บความงามมาฝากพี่ฝากน้องค่ะเพียเบิ่งแหน่แดงจึ้งครึ่งค่ะอันนี้หางนกยูงแดงนะคะหางนกยูงนี่สิมีอยู่สามสีด้วยกันนะคะมีสีแดงนะคะแล้วก็สีส้มนะคะแล้วก็สีเหลืองนะคะสามสีนะคะฟักหางนกยูงนี่สามารถกินได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะดอกเพิ่นนี่ก็กินได้คือกันค่ะฟักก็กินได้ดอกก็กินได้ค่ะนี่เห็นบ่แดงงามบ่พี่น้องป๊าดเนาะไปแต่เอาแนวอยู่เด้เนาะต้นงามๆจังซี่แหมเนาะสาวจงอางก็เลยจอดรถพาพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งความงามในหมากหางนกยูงนี่แซ่บค่ะหวานหอมนะคะในอ่อนๆนี่ค่ะหวานหอมนะคะหวานดีแล้วก็หอมดีนะคะแซ่บนะคะรสชาติจะอธิบายบ่ถูกค่ะก็สิมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะกินดิบๆนี่แหละค่ะเอามาทุบๆๆๆให้มันเปียกๆแล้วก็สีกกินกินในมันค่ะนะคะส่วนในแก่ๆก็กินได้คือกันค่ะในแก่ๆเนี่ยเอ่อเอาไปแช่น้ำซะก่อนแล้วเพิ่นเพิ่นสิมีวุ้นสิมีวุ้นอ่าหนืดๆเหนียวๆเป็นเป็นหนึบๆแหมค่ะเป็นวุ้นหนึบๆจะกินตรงวุ้นนะคะแต่ว่าตรงกลางมันจะกินบ่ค่อยได้สิพาไปเบิ่งใต้ทรงพุ่มเบิ่งแหน่พุ่นน่ะป๊าดทรงพุ่มงามคักเพี้ยเลื้อยออกมาตากออกมาเนาะต้นหางนกยูงป๊าดพี่น้องเอ้ยบ่เห็นต้นหางนกยูงที่แบบว่ากิ่งก้านสาขาตากออกสวยงามปานนี้โดนแล้วค่ะหายากนะคะต้นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ค่ะสาวอยากจงอางอยากไปยืนถ่ายรูปให้คนเบิ่งคักๆให้เจ๊ บรรยากาศเช้าๆค่ะบรรยากาศก็ดีดีค่ะฝนตกแน่จักหน่อยนะคะ เดินนี่ไปแต่เฮ็ดหัวหญ้าออกบ่พี่น้องว่าแต่ว่าต้นหางนกยูงต้นนี้งามค่ะอีหลี พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่กิ่งก้านสาขาแล้วตากออกงามคักพุ่นน่ะ พุ่น พุ่นเบิ่งแน่ พุ่นน่ะขนาดยับมาไปได้ก็บ่สุดกล้องค่ะ ถอยออกมาปานใดก็บ่สุดกล้องค่ะ พุ่น พุ่นน่ะ ป๊าดทิโธ งามคัก งามคักงามแน่เนาะพี่น้องเนาะ งามหลายงามแห้ง พุ่นน่ะ ดอกเพิ่นก็หลายค่ะดอกก็หลายอันนี้ดอกล้นแน่เลยได้รอบก้อนดอกแดงก็นี่ค่ะสาวจงอางขี่รถไก่ ลืมคิดพ่อปะนี่รอบนี้ก็เลยว่าอุ้ย ใครไปพ่อหางนกยูงต้นเก่าน่ะสิถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกว่าซั่นว่า พุ่นน่ะ สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อัศจรรย์ พุ่นบัดนี้เขามาไกลๆแห่งงามบัดนี้ ป๊าดดอกมุมนี่แหม มาอัศจรรย์แท้ดอก เออพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ยพุ่น หางนกยูงแดงนะคะพุ่น แดงจี๊ดจ๊าดคักเพีย พวกเนี้ย ป๊าดถ่ายรูปออกก่อน สอนความงามของเพิ่น โอ้ยเนาะพี่น้อง พี่เป็นช่อเป็นช่ออยู่กำลังออกพี่ก็มี พุ่นน่ะ โอ้ยให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ผู้ลางคนอาจสิโหยหาหวนรำลึก นะคะนึกถึง โดนแล้วค่ะที่บ่ได้เห็นความงามแบบนี้ นี่แหละค่ะธรรมชาติค่ะธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราสวยงามนะคะธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราสวยงามธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราสวยงามสวยงามและสวยงามสวยงาม สวยงามอ่ะสวยงามสวยงามนะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งสะอ่อนเนี่ย สิถ่ายมุมนี่พี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อค่ะถอยพุ่นน่ะ สะอ่อนหลายพี่มุมพี่แห่งงามแห่งสมส่วนดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่อุ้ยงามให้ นะคะไปแล้วค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง